ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทนายเกิดผล เผยสาเหตุแม่แตงโม ปลดทนายเดชาซบอกสสเต้ หัวจะปวดตาม ทนายเกิดผลเผยสาเหตุ คุณแม่ปลดทนายเดชาซบอกสสเต้ พรรคไทยศรีวิไลย์ ชี้ ใครว่าแม่จะฟ้อง 200 ล้านให้ จากกรณีทนายเดชาประกาศถอนตัว โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า เรียนสื่อมวลชน ผมและคุณแม่แตงโมได้ตกลงกัน เกี่ยวกับคดีแตงโม โดยผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายความ เนื่องจากมีความเห็นทางคดีไม่ตรงกัน แต่เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ต่อมาเฟซบุ๊กมงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้โพสต์ข้อความระบุ แจ้งผบช.ไซเบอร์วันนี้ คุณแม่แตงโมไม่สะดวก ถ้าสะดวกแล้วจะแจ้งไป ตอนนี้คุณแม่แตงโมมอบให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลย์ดูแลคดีแตงโม และทุกคดีที่เกี่ยวทั้งหมดต่อไป ทั้งนี้ทางทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทนายเดชาประกาศถอนตัวจากคุณแม่ คุณแม่ย้ายไปสังกัดสสเต้ สสเต้มีทนายกฤษณะ เป็นทนายให้แม่ แม่เคยปลดทนายกฤษณะ ตอนเป็นสสทนายแม่ สสเต้ไลฟ์สดทุกคนที่ว่าแม่ เรียกค่าเสียหาย 200 ล้านให้แม่ แม่เลยปลดทนายเดชา โอ้ย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ